นั่งแล้วแปลรถนะ
โอ้ยฝากกล้อง
จอดรถไว้นู่น
ฝาก
มาแล้ว
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ไปนะ
นี่เป็นปีแรกป่ะคะที่มาร่วม challenge
เป็นปีแรกที่มาร่วมไหมลูก
ใช่ครับเป็นปีแรกที่พวกเราได้มาร่วมงาน
ใช่ครับ
DMD Charity 2024 ครับ
เป็นไงบ้างกว่าพวกเราจะมารวมตัวกันได้
ก็คือคิวทุกคนเนี่ยเป็นทุกคนคือคิวยากมากแล้วแบบการที่เราจะรวมตัวกันครบนี่คือแบบหาโอกาสได้น้อยมาก
ใช่ครับ ใช่
ก็ตื่นเต้นครับที่แบบ
ได้เจอพี่ๆทุกคนเลย
ได้มารวมกัน
เหมือนเป็นงานรวมบ้าน
มีพี่คนไหนที่แบบตั้งแต่เราอยู่มาแล้วแบบยังไม่เคยเจอมาเจอในงานเนี้ย
เรายังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเหรอ เจอกันงานนี้
เจอไม่พวกเราเคยเจอครบทุกคนแล้วครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้าง
มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็
มาเจอแฟนๆมาเจอพี่ๆ
อ๋อครับ
อ๋อก็ดีใจที่วันนี้แบบมาได้มาทำบุญกับแฟนคือ
ได้ไม่ได้ร่วมทำบุญด้วย
ใช่ครับ
งานเนี้ยคือเราเอาเงินไปทำบุญนะครับ ก็ ดีใจที่เราได้ทำบุญร่วมกับพี่ๆแฟนๆทุกคนด้วย
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็ได้เล่นเกมได้แบบได้แจกของให้พี่ๆแฟนๆด้วยครับ
อ่า
ก็รู้สึกว่าได้รับบุญไปด้วยครับผม
แล้วเมื่อวานวันเกิดก้องได้ข่าว เป็นไงบ้างลูก
อ่ะ
ไปน้องเป็นไงบ้าง
กี่ขวบแล้ว
Happy birthday Happy birthday แล้ว
Happy birthday หรือยังโทมัส
Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
เต้นด้วย
Happy
Happy
เต้น
birthday Happy birthday เต้นด้วยเต้นด้วย
birthday Happy birthday
พี่ร้องพี่ร้องพี่ร้อง
เขาร้องแล้ว
Happy birthday to น้องกอง
กี่ขวบแล้วปีนี้
กี่ขวบแล้วคะ
21ขวบแล้วครับ
โอ
โอ้ย
้
เลขสวยด้วยเพิ่งออก
อ๋อใช่
ปีนี้มันพิเศษยังไงบ้าง
เลขสวยด้วย
ปีนี้เหรอครับ ก็ เป็นปีที่ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าได้ออนด้วย
แล้วอะไรต่อ
รอดไปเลย
แล้วยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ได้เจอพี่ๆแฟนๆด้วย
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
เออจำไม่ค่อยได้ช่วยพูดหน่อยสิ
ช็อต feel ข้างๆกัน
ไม่แล้วโทมัสได้ซื้ออะไรกล้องเปล่า
ให้ของขวัญน้องยัง
ซื้อเหรอ ก็ลองดูบนตัวกล้องว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
เฮ้ย
เราต้องเดินโชว์ตัวแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้
ไหน
นี่ไงนี่นี่นี่
เอ้ ยซื้อสร้อย
ชอบไหม
นี่คือสร้อยที่โทรซื้อให้
ใช่ครับ
อันนี้คือ
นี่คืออวด
เพราะว่า
นี่คือให้ดูหรืออะไร
จริง
ให้ดูให้พี่ๆทุกคน
อ๋อ
ๆ
เออ
จริงๆ
อันนี้ request ไปหรือยังไงลูก
อ๋อผมซื้อให้ครับ เพราะว่า
ทำไมถึง
เห็นสร้อยแบบนี้แล้วแบบมันน่ารักดีมันเข้ากับน้องครับ
อ่า
เพราะว่าน้องชอบแบบตุ๊กตานิดนึงอย่างเงี้ย ก็เป็นตัวอะไรที่น่ารักแล้วน้องจะใส่
ชอบไหม
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบครับผม
ชอบสร้อยเหรอ
เล่นก่อนเราเลย
เลิศเลิศเก่งเก่ง
ดักเลย ดักเราก่อนเลย
ครับดักพี่ๆนักข่าวก่อนเลยครับ
เออ
แต่ว่าคำตอบอะคะ
แล้วสรุป
นี่ไงก็คือก็
กล้องชอบอะไรคะ
<laughs> ชอบทุกอย่างเลยชอบสร้อยด้วย
ยกแล้วอะไรอีก
และ
แล้วอะไรต่อ
ตรงนี้
โอ้โหเสื้อวันนี้นี่คือสวยมาก
เออเปลี่ยนเรื่องพี่อ่ะลูก
ชอบเสื้อมาก
ที่ซื้อสร้อยให้เพราะว่าจะได้ติดตัวเขาตลอดเวลา
อะไรนะครับ
พี่ซื้อซอยให้
ซื้อสร้อยให้เพื่อจะได้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
มันจะได้นึกถึงกันไงใช่ไหม
นี่เขาถามพี่โทเนี่ย
อ๋อเหรอ
<laughs>
ครับก็อยากจริงๆอยากให้น้องใช้เพราะมันเข้ากับน้องครับ
อ่า
แต่คือทุกวันก็เจอกันอยู่แล้ว
เออ
อันนี้คือบอกใช่ไหม
บอกเฉยๆบอกเฉยๆ
เอาเป็นไงบ้าง
บอกเฉยๆครับ
ซีรีส์เราโห
ซีรีส์เรา
ซีพวกผมนะครับ
คนกรี๊ดกันมากนะ
ครับ ก็วันอาทิตย์นี้ก็เป็นครึ่งทางของซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนชอบครับเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจ
ครับใช่ครับซีรีส์พวกผมแบบได้รับกระแสตอบรับได้ดีมากๆเลยครับผมกับน้องก้องก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้รับ การ รับเลยนะ
อะไรลูก
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ตอบรับ
ใช่ครับการตอบรับที่ดีครับแล้วก็ดีใจมากๆแบบที่ได้เห็น
ตอบรับดี
edit พวกเราแบบน่ารักน่ารักอยู่ในแบบโซเชียลแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียครับผม
เต็มเลย
มันเป็นยังไงหายเหนื่อยไหม
อุ้ยหายเหนื่อยเลยครับรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทุ่มเทมาได้เหมือนกับว่าแบบ ได้เป็นรางวัลไปแล้วครับ
เพราะเห็นบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้คือไอ้
โอ้ย
หลายๆ EP ที่ผ่านมาว่าฟินแล้วคือ
จะฟินขึ้นกว่าเดิม
ยิ่งกว่าวันอาทิตย์นี้ยังไง
เอาไปไหนแล้วล่ะ
พี่โทพี่โท
โตกลับมาก่อน
คนเริ่มรักละ
พี่โทพูดสิ
เอาเพราะ EP ก่อนเพิ่งเป็นในฝันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเป็นแบบคิดไปเองมันจะมีความจริงเกิดขึ้นบ้างหรือยัง
แล้ว
มันก็อาจจะมีเรื่องจริงบ้าง้
โอ ในหมายถึงในไหน
ของที่รักใช่ไหม
ในนี้หรือว่าในซีรีส์หรือว่า
ในซีรีส์
อื ม
อ่ะยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
ไหนไหนยังไงต่อพูดสิพูดสิ
เอาเอา
ช่วยกันช่วยกัน
ด้วยกันสิ
ครับก็คือแบบใน EP 5นะครับก็จะเป็นซีนในฝันก็คือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็น้
โอ
เขาบอกว่าฝัน
อยู่ในฝันไงอยู่ในฝัน
เขาบอกแล้วว่าฝัน
ครับทุกอย่างเป็นความฝันครับนี่
เออ
แต่ตอนถ่ายล่ะคะ
ก็เป็นฝันเหมือนกัน
<laughs> ฝันฝัน
คือแบบพี่กล้าเอากล้องจ่อ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วฝันเขาเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันเป็นกล้องรุ่นใหม่ครับ
แสดงว่าเราแอบคิดแบบนั้นนะดิ
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ย
ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาคือเราคิดแบบนั้นเลย
ไม่ คือ พี่โทถ่ายในหัวพี่โท
อ๋อ
อะไรแต่ฝันของที่รักไม่ใช่หรอ
แต่เห็นบอกว่าฉากวันอาทิตย์นี้คนที่เขินคือคนฝั่งโน้นยังไง
คนนูน เออ
ครับ
spoil หน่อยซิว่าทำไมเราถึงเขินขนาดนั้นฉากที่จะ
เขินขนาดนั้น
คือ ถ้าเกิดว่าเห็นใน
on air
trailer แล้วคือมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอาการน้องก้องเอาออกเอง
ใช่มันไม่มีอะไร เออ โอ้โหกล้องออกแล้วนี่เรียกว่าอะไร
ครับ
คือในคือถ้าเห็นแบบใน teaser EP ต่อไปก็คือ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่มีอะไรเลยอืม
ใช่ไหมล่ะ อ้าวเหรอ
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้ว
ไม่ครับคือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
เออ
หนาว
หนาวหรือร้อน
หนาว
แต่หน้าดูร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะ
<laughs>
อันเนี้ยร้อนตัว
เอาจริง
ใจมันเลยสั่นๆใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วคือ
เพราะว่ากินกาแฟมาครับ
เอาจริงๆพอดูในซีรีส์อ่ะ
อ๋อ
มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เขินฝั่งหนึ่งที่แบบเฮ้ยกล้าแต่ว่า ในตัวจริงตอนถ่ายทำอย่างเงี้ย
ใครเขินกว่า
ใครเขินใครใครเขินกว่า
ผมว่าคนที่เขินที่สุดน่าจะเป็นพี่นักกันครับ
เอา
พี่นักข่าวไม่ได้ถ่ายด้วย
พี่นักกันไม่ได้ถ่ายด้วยลูก
กล้องเหรอ
อ๋อ
เอออ่ะกล้องให้การหน่อยว่าใครเขินกว่า
ก็ว่าพี่โท
เออ
หรอพี่เขินหรอ พี่ก็อาจจะมีเขินบ้างเพราะว่าเห็นน้องเขินก็เลยต้องเขินเป็นเพื่อนน้อง
เออ อ๋อ
ครับกลัวน้องจะแบบเขินอยู่คนเดียว
ก็คือสรุปกล้องเขินกว่าเหรอลูก
เหมือนพี่นักการบอกว่าน่าจะใช่
ครับ
เออ
ก็มีมองบ้างนี่มองอยู่ครับ
เออ
ก็มีบางช็อตที่เขินนะครับ
อ่า
แต่คือหลังจากนี้ก็คือยังมีแบบช็อตให้เขิน
ยังมีช็อตให้เขินอีกเยอะไหม
โอ้โห
เพิ่มเลเวลหน่อยว่าแบบเอ๊ะมันจะเพิ่มไปถึงไหนเออ
มันไปได้แค่ไหน
<laughs> มันก็จะมี
เป็นน่ารักถึงที่สุดเลยครับ
มันก็ โอ้โห มันก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับผม
เออ
ครับเป็นซีนน่ารักสุดๆมาก
เลเวลเท่าไหร่เต็ม 10เท่าไหร่
เต็มสิบเต็มสิบให้ล้านเลย
เต็ม 10
โอ้ กว่าจะถึง EP 12ก็คือกรี๊ดแตก
เอาละ เอาละ
ก็คือผมน่าจะทำใจไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs>
ครับ
พูดเองนะ เออ
เดี๋ยวคราวหน้าพอมาถึงแบบท้ายๆ EP พี่จะรอดู
ครับแค่
เออ
ว่าจริงอย่างที่พี่โทรบอกหรือเปล่า
EP 6ตอนนี้ผมก็ยังทำใจไม่ไหวเลยครับ
โอ้ย
วันอาทิตย์นี้คือไอ้ฉากที่จะเป็นนี่นะให้ทุกคนแท็กหาได้เลย
ไม่แล้วคือ EP 6อ่ะจอใหญ่อ่ะ <laughs> มันอยู่ในโรงอ่ะ
อ๋อดูในโรงด้วย
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ย
แต่คือ
22นี้มีไปดูในโรงพร้อมกับพี่ๆทุกคนด้ว่ย
ใช ครับไปเที่ยวทะเลกับกี่หมื่นฟ้าครับ
อ๋อมันคือมันมีชื่อ เรียกว่าชื่ออะไรชื่องานคือ
ชื่องาน
ที่
ไปเที่ยวทะเลกับกี่หมื่นฟ้า
ใช่ครับ
ก็เลยอยากเห็นแบบพี่ๆทุกคนแต่งตัวไปทะเลกัน
ใช่เป็น feel แบบทะเลทะเล beach beach หน่อยนี่
อ่า
แล้วถ้าใส่บิกินี่ไปได้ไหม
แต่ว่า
น่าจะหนาว
อ่ะทะเลไง
อาจได้แต่ว่ามันอาจจะหนาวหน่อย
ใช่ครับก็ใส่
อาจจะขนลุก
เออ
แล้วเราอ่ะแล้วเราใส่อะไร
ผมเหรอ
เออ
ใส่อะไรไปดี
ใส่ใจแล้วนะครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันวันนั้นเนาะ
ใช
ครับผมไปเจอกั่นวันนั้นนะครับ
ขอบคุณนะค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ คุยกันได้8 นาที
อินสดจ้า
เก่ง